สิบ บทเรียนสุดเข้มข้นจากหนังสือ จิตวิทยาว่าด้วยเงิน ที่จะพลิกมุมมองการเงินของคุณไปตลอดกาล เราจะมาถอดรหัสเคล็ดลับการบริหารเงินที่ไม่ใช่แค่เรื่องตัวเลขแต่เป็นเรื่องของจิตวิทยาล้วนๆ ใครว่าเรื่องเงินทองเป็นเรื่องน่าเบื่อ ถ้าคุณเข้าใจจิตวิทยาของมันคุณจะพบว่ามันสนุกกว่าที่คิด ไม่ว่าคุณจะเป็นมือใหม่หัดเก็บเงินหรือเซียนลงทุน เรื่องนี้มีประโยชน์กับทุกคนแน่นอน เราจะพาคุณไปสำรวจแนวคิดการเงินแบบใหม่ที่จะเปลี่ยนวิธีคิดของคุณ พร้อมตัวอย่างที่เห็นภาพชัดเจนนำไปปรับใช้ได้จริง ไม่ต้องรอให้รวยก่อนค่อยเรียนรู้ มาเริ่มต้นวางแผนการเงินของคุณให้ดีตั้งแต่ตอนนี้ เรามาเริ่มเข้าเนื้อหากันเลย บทที่หนึ่ง ไม่มีใครรู้หรอกว่ากำลังทำอะไรอยู่ โลกของการเงินและการลงทุนเต็มไปด้วยความไม่แน่นอน ไม่มีใครรู้แน่ชัดว่าอนาคตจะเป็นอย่างไร แม้แต่ผู้เชี่ยวชาญก็ตาม ทำไมถึงเป็นแบบนั้น เพราะการเงินไม่ได้ขึ้นอยู่กับเหตุผลเพียงอย่างเดียว แต่อารมณ์ ความเชื่อ และพฤติกรรมของคนเราก็มีส่วนสำคัญไม่แพ้กัน ยกตัวอย่าง นักลงทุนที่ตัดสินใจซื้อหุ้นเพราะความโลภหรือขายหุ้นเพราะความกลัว ทั้งๆที่สถานการณ์ตลาดไม่ได้เปลี่ยนแปลงมากนัก นี่คือตัวอย่างของการที่อารมณ์เข้ามามีอิทธิพลต่อการตัดสินใจทางการเงิน แล้วเราจะทำอย่างไร ยอมรับความจริงที่ว่าไม่มีใครรู้ทุกอย่าง และอย่าหลงเชื่อคำทำนายของใครง่ายๆ วางแผนการเงินของคุณบนพื้นฐานของความเป็นไปได้ ไม่ใช่การคาดเดา บทที่สอง โชคและความเสี่ยงเป็นของคู่กัน ใครๆก็อยากรวยด้วยโชคช่วย แต่ความจริงคือ ความสำเร็จทางการเงินมักมาพร้อมกับความเสี่ยงเสมอ ยกตัวอย่างนักธุรกิจที่ลงทุนในธุรกิจใหม่ที่กำลังมาแรง อาจจะประสบความสำเร็จอย่างงดงาม หรืออาจจะล้มเหลวไม่เป็นท่าก็ได้ไม่มีใครรู้ล่วงหน้า สิ่งสำคัญคือการยอมรับว่าความเสี่ยงเป็นส่วนหนึ่งของชีวิต และเรียนรู้ที่จะบริหารความเสี่ยงอย่างชาญฉลาด อย่าทุ่มเงินทั้งหมดไปกับการลงทุนที่มีความเสี่ยงสูงเกินไป กระจายความเสี่ยงโดยการลงทุนในสินทรัพย์หลายๆประเภท บทที่สาม ความโลภหรือความอยากได้ ไม่เคยพอ ไม่ว่าคุณจะมีเงินมากแค่ไหน ก็อาจจะรู้สึกว่ายังไม่พออยู่ดี นี่เป็นธรรมชาติของมนุษย์ เช่นคนที่ถูกลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งอาจจะมีความสุขในช่วงแรก แต่พอเวลาผ่านไปความสุขนั้นก็จะจางหายไป และเขาก็จะเริ่มต้องการสิ่งใหม่ๆเพิ่มอีก เราจะหลุดพ้นจากวงจรนี้ได้อย่างไร สำรวจความต้องการของตัวเองอย่างแท้จริง และตั้งเป้าหมายทางการเงินที่สอดคล้องกับความต้องการนั้น อย่าปล่อยให้อารมณ์ชั่ววูบมาเป็นตัวกำหนดการใช้จ่ายของคุณ เคยมีประโยคนึงบอกว่า ใช้เงินที่เขาไม่มี ไปซื้อของที่เขาไม่ต้องการ เพื่อเอาไปอวดคนที่เขาไม่ได้ชอบ บทที่ สี่ พลังของดอกเบี้ยทบต้น ดอกเบี้ยทบต้นคือพลังวิเศษที่ทำให้เงินของคุณงอกเงยขึ้นเมื่อเวลาผ่านไป ยกตัวอย่าง ถ้าคุณลงทุน หนึ่งหมื่น บาทครั้งเดียวไม่ได้ใส่เงินเพิ่ม ด้วยอัตราดอกเบี้ยทบต้น ห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อปี เมื่อครบ สิบ ปีเงินของคุณจะกลายเป็น หนึ่งหมื่นหกพันสองร้อยแปดสิบเก้า บาท เคล็ดลับคือเริ่มต้นลงทุนตั้งแต่อายุยังน้อย และลงทุนอย่างสม่ำเสมอแม้จะเป็นเงินจำนวนเล็กน้อยก็ตาม พลังของดอกเบี้ยทบต้นจะช่วยให้เงินของคุณเติบโตอย่างมหาศาลในระยะยาว ความร่ำรวยไม่ใช่ตัวเงิน แต่เป็นวิธีคิดและการบริหารเงินที่ทำให้เงินเติบโต บทที่ ห้า ราคาที่ต้องจ่าย ทุกสิ่งในชีวิตมีราคาที่ต้องจ่ายไม่เว้นแม้แต่เรื่องเงิน ไม่มีอะไรได้มาฟรีๆโดยไม่ต้องเสียอะไรเลย ยกตัวอย่างถ้าคุณเลือกที่จะซื้อรถยนต์ คุณอาจจะต้องเสียเงินออมของคุณ หรือต้องทำงานหนักขึ้นเพื่อผ่อนรถ ก่อนตัดสินใจใช้จ่ายครั้งใหญ่ถามตัวเองว่า คุณยินดีที่จะจ่ายราคาที่ต้องแลกมาหรือไม่ ความสุขที่ได้จากการซื้อสิ่งนั้น คุ้มค่ากับสิ่งที่คุณต้องเสียสละหรือเปล่า บทที่ หก ความมั่งคั่งที่มองไม่เห็น ความมั่งคั่งที่แท้จริงไม่ใช่แค่เรื่องของเงินในบัญชี แต่มันคือความรู้สึกอิสระทางการเงิน และความสามารถในการใช้ชีวิตตามที่คุณต้องการ ยกตัวอย่างคนที่ทำงานที่ตัวเองรัก แม้จะไม่ได้รับเงินเดือนสูงมาก แต่อาจจะมีความมั่งคั่งที่แท้จริงมากกว่าคนที่ทำงานที่ตัวเองเกลียด เพียงเพื่อให้ได้เงินเดือนเยอะๆ จงจำไว้ว่า ความสุขและความพอใจในชีวิตเป็นสิ่งที่เงินซื้อไม่ได้ บทที่ เจ็ด รู้จักพอ การรู้จักพอคือกุญแจสำคัญสู่ความสุขและความมั่งคั่งที่แท้จริง เช่นคนที่รู้จักพอใจกับสิ่งที่ตัวเองมี จะไม่รู้สึกว่าตัวเองขาดอะไร และจะมีความสุขกับชีวิตมากกว่าคนที่ไม่เคยพอ ฝึกฝนตัวเองให้รู้จักพอ โดยการสำรวจความต้องการของตัวเองอย่างแท้จริง และตั้งเป้าหมายทางการเงินที่สอดคล้องกับความต้องการนั้น จบไปแล้วสำหรับ เจ็ด บทเรียนแรกจากหนังสือจิตวิทยาว่าด้วยเงิน มาต่อกันที่ สาม บทสุดท้าย บทที่ แปด อิสรภาพทางการเงินไม่ใช่แค่เรื่องเงิน ใครๆก็อยากมี อิสรภาพทางการเงิน แต่ความจริงแล้วมันไม่ใช่แค่เรื่องของการมีเงินเยอะๆ แล้วมันคืออะไร อิสรภาพทางการเงินคือความรู้สึกที่คุณมีอำนาจในการควบคุมชีวิตและการเงินของคุณเอง คุณไม่ต้องกังวลเรื่องเงินและสามารถใช้ชีวิตตามที่คุณต้องการได้ เช่นคนที่สามารถออกจากงานที่ตัวเองเกลียดได้ เพราะมีเงินเก็บเพียงพอที่จะใช้ชีวิต หรือคนที่สามารถเดินทางไปท่องเที่ยวรอบโลกได้ เพราะวางแผนการเงินมาอย่างดี นี่คือตัวอย่างของคนที่ได้รับอิสรภาพทางการเงินแล้ว การมีอิสรภาพทางการเงินไม่ใช่เรื่องง่าย แต่ก็ไม่ใช่เรื่องที่เป็นไปไม่ได้ หากคุณเริ่มวางแผนการเงินตั้งแต่วันนี้ และมีความมุ่งมั่นที่จะทำตามแผน คุณก็สามารถบรรลุเป้าหมายนี้ได้เช่นกัน บทที่ เก้า ความสุขไม่ได้อยู่ที่เงิน เราทุกคนรู้ว่าเงินซื้อความสุขไม่ได้ แต่ทำไมเรายังไขว่คว้าหาเงินกันอย่างไม่รู้จักจบสิ้น สาเหตุหนึ่งอาจเป็นเพราะเราเชื่อว่าถ้าเรามีเงินมากขึ้น เราก็จะมีความสุขมากขึ้น แต่ความจริงแล้ว ความสุขไม่ได้ขึ้นอยู่กับจำนวนเงินที่เรามี แต่อยู่ที่วิธีคิดและทัศนคติของเราต่างหาก เช่นคนที่มีเงินมากมาย แต่อยู่ในความสัมพันธ์ที่เป็นพิษ อาจจะมีความสุขไม่เท่ากับคนที่ไม่ได้ร่ำรวยมากนัก แต่อยู่ในความสัมพันธ์ที่มีความสุข จงจำไว้ว่า เงินเป็นเพียงเครื่องมือที่จะช่วยให้เราบรรลุเป้าหมายในชีวิต ลองนึกภาพง่ายๆ เช่นตอนนี้คุณยืนอยู่จุด A และอีกฝั่งฝันคือจุด B เงินเป็นเพียงสะพานให้คุณข้ามไปหาจุด B เท่านั้น บทที่ สิบ คุณค่าที่แท้จริงของเงิน เงินมีคุณค่าในตัวเองและมันก็มีคุณค่าที่มากกว่านั้นด้วย เช่นเงินสามารถนำมาใช้เพื่อช่วยเหลือผู้อื่น สร้างความเปลี่ยนแปลงให้กับสังคม หรือลงทุนในอนาคตของตัวเองหรือคนที่รัก เช่นคนที่บริจาคเงินเพื่อการกุศล คนที่ลงทุนในธุรกิจเพื่อสร้างงานให้กับคนอื่น หรือคนที่ลงทุนในตัวเองเพื่อทำให้ชีวิตดีขึ้น นี่คือตัวอย่างของคนที่ใช้เงินเพื่อสร้างคุณค่าที่มากกว่าแค่ตัวเงิน โปรดอย่าลืมว่า เงินเป็นเพียงเครื่องมือไปสู่เป้าหมาย เงินไม่ใช่เป้าหมาย เราทุกคนมีทางเลือกที่จะใช้เงินของเราเพื่อสร้างคุณค่าที่แท้จริง ให้กับชีวิตของเราและคนรอบข้าง และทั้งหมดนี้คือ สิบ บทเรียนที่เราได้เรียนรู้จากหนังสือจิตวิทยาว่าด้วยเงิน หวังว่าบทเรียนเหล่านี้จะเป็นประโยชน์กับทุกคน และช่วยให้คุณเข้าใจเรื่องเงินในมุมมองใหม่ๆ เป็นอย่างไรกันบ้างคะได้เรียนรู้อะไรกันบ้าง หรือมีมุมมองเพิ่มเติมใหม่ๆ แชร์และแบ่งปันความคิดใต้วิดีโอนี้ได้เลยนะคะ สุดท้าย อย่าลืมติดตามช่อง สรุปสั้น เพื่อรับฟังบทสรุปหนังสือดีๆที่น่าสนใจอื่นๆอีกมากมาย แล้วพบกันใหม่ในครั้งหน้าสวัสดีค่ะ